ເມດຕາສົງສານເອື້ອຍເມກັບນ້ອງມາຍທີ່ຊື້ປູນມາໃຫ້ເຮັດເຮືອນ ຂໍໃຫ້ພໍ່ຢູ່ດີມີແຮງ ຄວາມເຈັບບໍ່ໃຫ້ໄດ້ ຄວາມໄຂ້ບໍ່ໃຫ້ມີ ຫາຍພະຍາດໂລຄາ ປາດຖະໜາສິ່ງໃດກໍຂໍໃຫ້ໄດ້ສົມຄວາມມຸ່ງມາດປາດຖະໜາເດີ ຂໍໃຫ້ມາເທົ່າໃດກໍຂໍໃຫ້
ກະສະບາຍດີເດີ ສະບາຍດີພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ FC ກັນເບິດສູ່ຜູ້ສູ່ຄົນ ມາພໍ້ກັນໃນຊ່ວງບ່າຍ ຫຼັງຈາກກິນເຂົ້າກິນນ້ຳພັກຜ່ອນຢ່ອນກາຍ ມີເຫື່ອມີແຮງ ທາງທີມງານຊ່າງກໍຂຶ້ນໄປແທກສົ້ນໄມ້ ຕັດໄມ້ອອກ ເພື່ອຊິໄດ້ເອົາຫຼັງຄາມາມຸງເນາະ ບາດນີ້ ຈັ່ງໃດນະ ຈັ່ງຄ່ອຍວ່າກັນອີກເທື່ອໜຶ່ງ. ຄືວ່າມາພໍ້ກັນກັບສາວບຸນໃນຕອນນີ້ເນາະ ຕ້ອງຂໍໂທດຂໍອະໄພເດີ ໃສ່ແມັກແດ່ຈັກໜ້ອຍ <coughs> ມັນສີລົມໆເນາະ ມັນສີລົມໆ ມັນແສບດັງເນາະ. ມາພໍ້ກັນໃນຕອນນີ້ກະ ສາວບຸນມີທາງຜູ້ໃຫຍ່ໃຈດີເນາະ ມາອີກ ສາວບຸນກະຊິມາແຈ້ງຂ່າວດີເພີ່ມເຕີມເຂົ້າມາອີກ ທາງເຮືອນນ້ອງເມນ້ອງມາຍນີ້ແຫຼະ ວ່າຂ່າວດີຫຍັງນັ້ນກະຖ້າໄປຟັງນຳກັນເນາະ ຊິໄປບອກທາງທີມງານຊ່າງເພິ່ນນຳແດ່ ທາງນ້ອງເມນ້ອງມາຍແດ່ ເປັນຜູ້ໃຫຍ່ໃຈດີ ເພິ່ນໄດ້ບອກສາວບຸນວ່າໃຫ້ໄປແຈ້ງຂ່າວດີແດ່ເດີວ່າຊັ້ນເນາະ. ດຽວຖ້າໄປເບິ່ງນຳກັນວ່າຂ່າວດີໄດ້ຫຍັງນັ້ນກະຖ້າໄປຟັງກັບສາວບຸນເລີຍພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຊິໄປເລາະເບິ່ງທາງຊ່າງເພິ່ນສາກ່ອນບາດນີ້. ກ່ອນອື່ນກະຂອບຄຸນໄປທາງຜູ້ໃຫຍ່ໃຈບຸນທີ່ໄວ້ວາງໃຈສາວບຸນໃຫ້ເປັນສະພານບຸນໃຫ້ ໃຫ້ຢູ່ດີມີແຮງ ຄວາມເຈັບຢ່າສູ່ໄດ້ ຄວາມໄຂ້ຢ່າສູ່ມີເດີ ສາທຸ ໃຫ້ບຸນຄ້ຳນຳສູ່ ບຸນຄ້ຳນຳສົ່ງເພິ່ນ. ເບິ່ງອີກ ວັນນີ້ທາງອ້າຍຊ່າງເຮົາຢູ່ເທິງພຸ້ນ ໂກດໂປດຢູ່ ທາງນີ້ຖືວ່າຕັດເບິດແລ້ວ ຕາມເບິ່ງນີ້ພຸ້ນ ໃຫ້ລົດເພິ່ນກໍຂຶ້ນ ປາດ ເບິ່ງລຳເບິ່ງໄກໆ ງາມອີ່ຫຼີອັນນີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ມີທາງຜູ້ໃຫຍ່ໃຈບຸນລວມເງິນກັນມາສ້າງເຮືອນສ້າງຊານໃຫ້ນ້ອງເມນ້ອງມາຍ ທາງຜູ້ໃຫຍ່ໃຈບຸນຫຼາຍໆທ່ານສົມທົບກັນເຂົ້າມາ ກະຜູ້ລະ 5 ລະ 10 ຜູ້ລະ 10 ລະ 20 ເນາະ ຕື່ມກັນເຂົ້າມາ ກະຊິແລ້ວເຮືອນເປັນຫຼັງແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ. ແລ້ວກະຂອບບຸນຂອບຄຸນທາງຜູ້ໃຫຍ່ໃຈບຸນທຸກໆທ່ານ ທີ່ໄວ້ເນື້ອເຊື່ອໃຈສາວບຸນໃຫ້ເປັນສະພານບຸນໃຫ້ທາງເຮືອນນ້ອງເມນ້ອງມາຍ ແລ້ວຫຼືບໍ່ແລ້ວກໍຕິດຕາມໄປເບິ່ງນຳກັນເລື້ອຍໆ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ເພາະວ່າທາງງານທາງຊ່າງເຮົາກະມີງານເພີ່ມເຂົ້າມາເລື້ອຍໆເນາະ. ໂອ້ໂຫ โอ้ ทางอ้ายช่างเฮา ลมแฮงมานี่บ่ກ້າຍ່າງเด้เนาะ <laughs> อีทอลมบ่แฮงปานใด ลมพอดีแสบดัง โอ้ โอ้ ตัดแล้วแหละทางนี้มาเผลอแป๊บเดียวว่าลาวสินานแล้วสิแล้วแล้วบัดมาบัดนี้ โอ้ ซ้ำเครื่องไฟพุ่นเด้อนี่ โอ้ เอานะ โอ้ ออกไปประมาณ 60% ละ รถ
ตอกแล้วตัวนั้นนะบ่รถ เส้นตัวครับเนี่ยเขาบ่ตอกเขาบ่ได้มีตะปูตอกนะนี่นะนี่ตัวครับตัวนี้นะ
โอ้ กินข้าวกับแกงขี้เหล็กนี่ก็แห้งหลายเนาะ ตัดข้าวเดียวขาดเลย <laughs> โอ้ โอ้ นั่งแบบมั่นใจอีหลีเจ้าก็ได้ <laughs> จะเอาสองแผ่นผู้ซ้อนกัน
โอ้ยแผ่นเดียวมันก็ มันยังบ่เป็นหยังเลย
<laughs> มันหนาอยู่ติ
เออมันหนาทั้งขาวมันก็ดีเด้
ขาวมันทีเนาะ ง่ายเนาะ หางัดเหล็กงัดหยังไว้แล้วเพิ่นก็ได้ กอดไว้ได้เนาะ ย่านลมเปิดไปพอแห้งไหม เคยมีละบ้านเฮาปีกาย เปิดไปเป็นลัง <laughs> นี่เปิดเพิ่นกอดเหล็กไว้คักปานหยัง ตอกเหล็กตะปู กอดอีก ตอกจิกอีก แล้วคือ เฮ็ดไป ลงแต่นี่ก็ไปพุ่น ส่งสิบ่ได้เศร้าแล้วหวายรถเอ้ย มีเพิ่มมาเรื่อยๆได้เดี๋ยวนี้
แล้วบ่ได้เช่าก็ได้
โอ้ มื้อนี้มา
ยังสิแล้วไว้
ฮะ
ยังสิแล้วไว้
แม่นบ่
แม่น
มีเพิ่มเข้ามาอีกได้ปูน2โตนบ่มื้อนี้
เออ
แต่รวมเบิดนี่ยังบ่ฮู้ว่าจักโตนแต่ว่ามีมาแล้ว2โตน
โอ้ยก็บ่ซื่อๆก็เบิดของท้องโตนดอก
แม่นบ่ บ่เป็นหยังมาแจ้งไว้ท่า
พอแล้วท้องโตนก็นะ
<laughs> เพราะว่าเฮาเฮ็ดไปตามขั้นมันเนาะ แจ้งไว้พอได้ว่าให้สร้างดีใจนำว่าโอ้มีต่ออีกเนาะ <laughs> มีมาก็แจ้งไปเรื่อยๆ
มันทันเดือน4นี่
ฮะ
มันทันเดือน4แฮงนั่นคักเลยเนาะ
ได้ขึ้นเลยบ่
เดือน4โลด
แม่นบ่
เดือน4แฮงดี
แม่น กะสิแล้วว่าเขาจะมีครบในเดือน4นี่
โยมก็แล้วเนาะ
<laughs> โอ้ ให้แล้วก่อนเดือนให้แล้วก่อนสงกรานต์ใครอยู่เนาะ
สิฮอดไม่สิฮอดเดือนจังเห็นนะ
โอ้
ลูกสาวมันสิฮอดนั่น
ขอแต่ว่ามีมาครบเนาะ
แล่นไปแล่นมาแหละ
แบ่งพุ่นแบ่งพี่ อ้าวเพิ่นแจ้งมาเด้มื้อเช้านี่ว่า ให้ไปแจ้งสร้างนี่เด้อพอให้สร้างได้รับรู้ว่า มีเพิ่มมาอีกว่าซั่น ย่านน่ะมุงหลังคาแล้วคือสม้อยแต่น้อน่ะ วันนี้ <laughs> บ่าวยอดบ่ได้ใส่สีตาบ่วันนี้ บดอยู่บานนี่เนาะ อ้าว มาเลยทางนี้ โดย สบายดี โอ้ ป้าเด้อ เป็นได้คักบ่บัดนี้
โดย
ฮะ คักซ้ำเลย คักซ้ำบ่ ซ้ำบ่ 2 นิ้ว <laughs> โอ้ โอ้ โต แล้วแหละ เฮ็ดคักก็บ่ได้ง่ายเด้ ฝนตกก็ได้ บ่ได้ฮุบบ่ได้หอบแหละ เฮ็ดปองไว้พอได้ให้น้องมีสูตรข้าวเจบ่ เฮ็ดปองไว้เซิงห้องคือเฮือนน้องยืนนี่บ่ เฮ็ดเป็นฮูกองป้องไว้เซิงห้อง โอ้ แล้วน้องไม้เด้สะ นี่ บัดสร้างเพิ่นลงเพิ่นหยังแล้ว เฮาจั่งสิเก็บเอาเด้อกระป๋องเด้อ สร้างเพิ่นลงแล้วเก็บสวนไม้ลง โอ้ เด้อ เงินเด้น่ะ โอ้ เงินทั้งนั้นเด้น่ะ เก็บเอา เดี๋ยวบ่เห็นบ่ปองนี่ล่ะ พี่ นี่ เอ้ย ตากาย ฮะ พี่อยู่เทิงเฮือนพี่ แหม บ่ พี่เทิงเฮือนพี่ <coughs> นี่ ตัวนี้เอาเก็บไปอีกละ บัดยามสร้างเพิ่นนี่แล้วก็ เพิ่นยับไปทางไม้ เฮาก็เก็บไม้เก็บตอกออก โอเค ก็ โอ้ ฮะ เรียบร้อยข้างนี่ละ เก่ง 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 มาข้างนี้บัดนี้ มื้อนี้มันบ่แดด เฮ็ดเวียกได้เบิดมื้อ เมเอ้ย มาเอ้ย มื้อนี้มันบ่แดด พี่ มาพี่ มาพี่ สิหาเวียกให้เฮ็ด มันบ่แดดบ่น่ะ ไม้นี่เก็บกองไว้หม่องเดียว เห็นบ่ สนมันนี่ แต่จะไปใกล้ทางสร้างเพิ่นเด้อ เฮาอยู่แต่ทางบ่มีสร้างพี่ ไม้อันนี้ เก็บมากองไว้พี่ บ่จะไปใกล้เพิ่นเด้อ เฮาก็อยู่แต่ทางเฮา เก็บกองไว้ นี่แหละ เก็บกองไว้นำมื้อนี้ ไว้มันตีนเจ้าก็ได้ แม่นไว้มันเป็นระเบียบย่างเจ้าของจังบ่เตะ เฮาก็บ่ไปทางเพิ่นอยู่พู้ เออ จั่งซั้นแหละ เด็กเห็นเด็กตะปูก็เก็บน้ำยันเหยียบ เก็บไว้มันหลุดมือสร้าง เล็กตัวใดมันสั่นก็เก็บไปใส่กิโล ค่าข้อมือข้อหยัง นี่ไปใกล้พอสร้างหลายเด้อล่ะเด้อ เพิ่นบ่ได้เห็นได้มันหลุดมือหลุดหยังเพิ่น ฮะ
จักไผเสร็จมาบักหลายๆ
อ่ะโอ้ โอ้ เอ้ ฮะชื่อเสียงอากล้วยดอกกินนี่ <laughs> ฮะ ลูกชายเฮา <laughs> มานำสร้างวะติ <laughs> เออ ลูกชายเฮามาแต่หากินเฟอ อ้าวเหลืออีกสองอันข้างนี้นะ <laughs> เหลืออีกสองข้าง โอ้ โอ้ นี่แหละเนาะ ฮ่าที่โท บาที่โท งามงาม มาส่องทางนี้กัน หาทบเลขแล้วบัดนี้เนาะ เออ กอดไว้คักไว้แน่ดิ สิย่างไปหาทางน้องเมย์น้องไม้สักก่อนบัดนี้ย้ายมาทางพี่แล้วบัดนี้อ้าวเจ้าแล้วเบิดยังข้างนี้ข้างนั้นแล้วแล้วข้างนะยังข้างนี้อ้าที่โทมาลงนู้รอเบิ่งหอมๆด้วยผู้หากะเกียนแล้วข้างหนึงยังข้างนี้บัดนี้อ้าวไผนั่งอยู่ฮะเอ้าคนน้อยว่าจะยินกี้ว่าตุ๊กตานะเอ้ยอยู่ใกล้พ่อสร้างบ่มันยังบ่รุดจะเพิ่นบ่พี่มานั่งข้างนี้ล่ะ
อ๋อมาตรฐาน
มามามาทางนี้พี่ทางเพิ่นเกียนแล้วพี่ลูกเออโตพี่ให้เพิ่นลงมาก่อนนี่เห็นบ่ส่วนไม้จนตอกบัดยามมันหนาวโอ้ฟื้นฟื้นไปแล้วโอเคพี่เจ้ายังบ่จูดอยู่ผู้ว่าพัดแล้วจูดเลยจูดปะละเอาคือนั่งคนละมุมเหมือนนี้มันได้สิเข้ากล้อง <laughs> อยู่คนละแจวนี่ใช่คนบัดนี้ว้ายช่างกันแท้บัดนี้อ่ะยังมาทางเดียวกันพี่โอ้
อ้าว
แม่นมานั่งทางพี่ละว้าวเด้อมานี่บดจนค่ำเบิ่งอ่ะใส่ทางใดดีโอ้มานี่เห็นใบไม้ตีงแม่บุญเลยบ่แม่บุญจักความแล้วบัดนี้แม่สิบ่เอาอันนี้ออกเพราะว่ามันลมเดี๋ยวเฮ็ดให้ผู้ดังเพาะคือเเลยสิปิดไว้ผู้ดังแม่บุญเป็นเกล็ดคือกระปอมนี่แหละตอนนะตอนลมหลังๆเด้
โดย
เฮาเด้ซะ
ใช่
ขี้กระป้อมนี่
งั้นเป็นดอกหากระลมมานี่
คือกระป้อม
เออมันหากระลมมานี่เด้
นี่นี่นี่อันนี้นี่
อันดอกไม้ก็มีหูบองยังขี้ซิว
เนี่ย
เออ
เฮาใส่ไม้เอา
มัน
แม่บุญก็มีหูบองอยู่บ่มีตั้งใส่
เบิ่งได้เด้ว่าขี้สิว
มันยังซะ
มันบ่แม่นสิว
เบิ่ง
ยุงกัด
ยุงกัดคือสีขาวซะ
เด้แดดออกเลยเด้
บ่ต้องย้านมันอย่ากวมขึ้นบ่เห็นหน้างามนะโอ้พอสร้างเพิ่นเกียร์นั่นเตรียมตัวมีแต่รอเอาหลังคามามุงบัดนี้คนก็เข้าไปนั่งลิ้นได้บัดนี้ไปเคลียร์ขี้ดินขี้ดอนท่าบ่สร้างก็ได้บัดนี้ เอามาเพิ่นไปเฮ็ดพุ่นเฮาก็พากันเคลียร์ไปเอาน้ำมาไว้บัดนี้เนาะเมื่อกี้ไปไสมาแม่บุญเอิ้นหาบ่เห็นกิน
น้องมือไปขี่
เข้าห้องน้ำ
เอ้า <laughs> ถือสาเด็กน้อยเนาะเนาะเว้าตรงโพด เอ้ยเนาะทางน้องเมย์น้องไม้ นี่แหละผู้ทางสร้างเพิ่นก็เฮ็ดและรอหลังคุ้งหลังคาขึ้นบัดนี้ แม่บุญก็เลยสิมาบอกซุมเจ้าพอซุมเจ้าดีใจแน่
โดย
แม่บุญก็สิมาบอกว่าได้มีงบเพิ่มเข้ามาเพิ่นให้ปูน2โตนหั้นน่ะ แต่ว่าแนวอื่นนี่ยัง บ่นั่นอีกแต่ปูนมาก่อนแต่หากยังบ่ทันได้สั่งมา ให้เพิ่นมุงหลังคุ้งหลังคาบัดเพิ่นสิเฮ็ดพู้นแหละจั่งสิเอามา เนาะ
โดย
มาแม่บุญมาแจ้งบอกซี้ก็รู้สึกแนวใดความรู้สึกอยากรู้เด้ เฉยๆบ่
บ่
มันเป็นจั่งใดซะ
รู้สึกดีใจ
แม่นอยู่บ่
โดย
แม่บุญเบิ่งนี่จั่งสิบ่ดีใจแท้แบบมาบอกก็ซื่อๆอยู่แท้
เอ้า
แม่บุญเบิ่งนี่
ดีใจ
รู้อยู่บ่ว่าผู้ใดสิซื้อปูนให้เจ้า ฮะ เคยรู้อยู่บ่
บ่
บ่รู้เลย
โดย
อ้ายช่างเป็นแท้บอกบ่บัดนี้อยากรู้อยู่บ่แล
โดย อยากรู้
อยากรู้ก็สิบอกคันอยากรู้แหละ ก็พ่อซุเจ้าหั้นแหละซื้อให้ จักอยู่บ่จื่อเพิ่นอยู่บ่
โดย
ได้คุยนำเพิ่นอยู่บ่ เคยได้คุยอยู่บ่
โดย
มองมาพี่กล้องอยู่พี่สิก้มเบิ่งไปซังอยู่พู้แม่นสิหาเห็ดปวก คือว่าเพิ่นบอกว่าไปแจ้งลูกไว้เด้อว่าซั่น สิออกปูน2โตนเพิ่นว่า ก็มีแต่ให้ซุเจ้าแหละขอบบุญขอบคุณไปทางพ่อเด้อลูกเด้อ พ่อใจดีหั้นแหละ
โดย ขอขอบบุญขอบคุณเด้อทางพ่อที่เมตตาสงสารเอื้อยเมกับน้องมายที่ซื้อปูนมาให้เฮ็ดเรือน ขอให้พ่ออยู่ดีมีแรง ความเจ็บบ่ให้ได้ ความไข้บ่ให้มี หายพยาธิโรคา ปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้ได้สมความมุ่งมาดปรารถนาเด้อ พ่อให้มาเท่าใดก็ขอให้กลับไปหาพ่อร้อยเท่าพันเท่าเด้อ สาธุ
โอ้ย
สาธุขอขอบบุญขอบคุณทางพ่อที่ ซื้อปูนมาเฮ็ดเรือนน้องเมกับน้องมาย ขอให้พ่ออยู่ดีมีแรง ความเจ็บบ่ให้ได้ ความไข้บ่ให้มี ขอให้พ่ออายุมั่นขวัญยืน เป็นร่มโพธิ์ร่มไทรให้ลูกให้หลานตลอดไป ขอให้พ่อร่ำๆรวยๆตลอดไป พ่อให้มาส่ำใดก็ขอให้กลับไปหาพ่อร้อยเท่าพันเท่าเด้อ สาธุ
โอ้ย
ก็ขอขอบบุญขอบคุณทางแม่บุญที่มาเป็นสะพานบุญให้น้องเมกับน้องมาย ขอให้แม่บุญอยู่ดีมีแรง ความเจ็บบ่ให้ได้ ความไข้บ่ให้มี ให้แม่บุญอายุมั่นขวัญยืน ให้หายไข้ให้หายพยาธิโรคา
<laughs> มีไอ
ให้อยู่ดีมีแรงโดยก็ขอให้แม่บุญร่ำๆรวยๆกว่าเก่า
เนาะ <laughs> โด โดย
ก็ขอให้เป็นร่มโพธิ์ร่มไทรให้ลูกให้หลานตลอดไป สาธุ
โดยซุมเจ้าคือกันเด้ออยู่ดีมีแรงคือกันให้ฮักกันแพงกันเด้อเอื้อยกับน้องอย่าเถียงกันดีหลาย
โดย โด
อ่ะแม่บุญก็ดีใจนำ
โดย
ก็ตามขั้นตามตอนให้ช่างเพิ่นมุงหยังแล้วว่าเพิ่นสิเฮ็ดแล้วแม่บุญจั่งสิสั่งมาให้
โดย
เนาะ ให้มีครบหลายสิ่งหลายอย่างก่อน ตอนนี้ก็ງົບປູນມາແລ້ວ ກໍໄດ້ທາງພໍ່ໃຈດີເນາະ ຢູ່ທາງອາເມລິກາພຸ້ນແຫຼະ ທີ່ວ່າຝາກມາສົມທົບເຂົ້າມາເຮັດອີກ ໃຫ້ເພິ່ນຢູ່ດີມີແຮງຄືກັນ ທາງແມ່ບຸນກໍອວຍພອນອວຍໄຊໃຫ້ເພິ່ນ ໃຫ້ຢູ່ດີມີແຮງເດີເນາະ ທີ່ວ່າເມດຕາສົງສານທັງນ້ອງເມກັບນ້ອງໄມ້ ໃຫ້ພໍ່ຢູ່ດີມີແຮງ ຄວາມເຈັບຢ່າສູ່ໄດ້ ຄວາມໄຂ້ຢ່າສູ່ມີ ປາດຖະໜາສິ່ງໃດກໍຂໍສົມຄວາມມຸ່ງມາດປາດຖະໜາເດີພໍ່ເດີ ຂໍໃຫ້ບຸນຮັກສາເທວະດາຄຸ້ມຄອງ ຢູ່ເຢັນເປັນສຸກ ສຸກກາຍສະບາຍໃຈ ມີແຕ່ຄວາມສຸກຄວາມຈະເລີນ ໃຫ້ມາສ່ຳໃດກໍກັບຄືນໄປຫາຮ້ອຍເທົ່າພັນເທົ່າເດີເນາະ. ບາດນີ້ກໍດີໃຈນຳທາງນ້ອງເມນ້ອງໄມ້ ທີ່ມີງົບເພີ່ມເຕີມເຂົ້າມາເລື້ອຍໆເນາະ ດີໃຈນຳເດີຫຼ້າເດີ.
ໂດຍ.
ຂໍໃຫ້ຄວາມຝັນເປັນຈິງເນາະ ຂໍໃຫ້ເຮືອນຊຸມເຈົ້າແລ້ວໄວໆ ແມ່ບຸນກໍຢາກເຫັນຄືກັນວ່າມັນຊິອອກມາໜ້າຕາເປັນແບບໃດ.
ສາທຸ.
ເຈົ້າກໍປາດຖະໜາເດີ ເຂົ້າວັດ ໂດຍ ຫຍັງກໍໄປຂໍພອນສິ່ງສັກສິດ ໃຫ້ເພິ່ນຄຸ້ມຄອງ ຜູ້ໃຫຍ່ໃຈບຸນທຸກທ່ານທີ່ເພິ່ນຊ່ອຍເຮົາມາເລີຍລະເດີ.
ໂດຍ.
ຊັ້ນແຫຼະ ທີແລກແມ່ບຸນຄິດວ່າຊິໃຫ້ເຈົ້າຈັກຝາກະຕາດສານຕອງ ວ່າຊັ້ນ ເວົ້າຫຍອກນ້ອງ ວັນນີ້ກໍໄດ້ມາແລ້ວສອງໂຕນເນາະ. ໄປ ຈັ່ງຊັ້ນກະແມ່ບຸນກະຊິເລາະລອບໆໄປນຳມື້ນີ້ແຫຼະເນາະ. ສະບາຍດີປ້າລຸງເດີຫຼ້າເດີ.
ໂດຍ.
ສະບາຍດີ.
ມື້ນີ້ກໍມາແຈ້ງຂ່າວດີໄປອີກຂັ້ນຕອນໜຶ່ງ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ມີເພີ່ມເຕີມເຂົ້າມາອີກແລ້ວ ງົບປູນເນາະ. ຈັ່ງໃດກໍຄ່ອຍວ່າກັນອີກເທື່ອໜຶ່ງ ຖ້າວ່າມີເຮົາກໍຊິແຈ້ງໃຫ້ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ຫຼືວ່າ FC ໄດ້ຮູ້ນຳກັນ ວ່າອັນຫຍັງເຂົ້າມາແດ່ ແມ່ນຫຍັງເຂົ້າມາແດ່. ຫຼັງຈາກທາງຊ່າງເພິ່ນມຸງຫຼັງຄາສຳເລັດເປັນທີ່ຮຽບຮ້ອຍ ທາງສາວບຸນກະຈັ່ງຊິຖາມເພິ່ນເນາະ ເລື່ອງກໍ່ຂຶ້ນນີ້ແຫຼະ ເລື່ອງກໍ່ເລື່ອງຫຍັງແຫຼະ ມັນຊິປະມານລາຄາເທົ່າໃດ ພຸ້ນແຫຼະ ໃຫ້ເພິ່ນມຸງຫຼັງຄາແລ້ວກ່ອນ ຈັ່ງຊິຖາມເພິ່ນ ນັ່ງຄຸຍນັ່ງລົມກັນ. ອັນນີ້ເພິ່ນຂຶ້ນເທິງ ເຮົາກະໄດ້ແຕ່ເວົ້າຢູ່ທາງລຸ່ມເນາະ ກະບໍ່ສາມາດແບບເຮົາຄຸຍກັນ ເພິ່ນເຮັດວຽກຢູ່ ຜູ້ທາງຊ່າງກໍໄດ້. ມັນຍັງກິນ M300 ບໍ່ບາດນີ້? ໂອ້ <laughs> ໄດ້ຈັກຮ້ອຍແລ້ວເດ້ມື້ນີ້ <laughs> 300 ແລ້ວ. ໂອ້ <laughs> ໂອ້ 300 ແລ້ວ ລະວັງເດີ ເຈົ້າໄປກ້ານຂຽດເບິດຄືນແລ້ວມື້ແລງນີ້.
ປົກກະຕິມັນ 450 ພຸ້ນ.
ແມ່ນບໍ່? ອັນນີ້ໄດ້ແຕ່ 300
300.
ຈັກວ່າຊິໄດ້ 450 ຢູ່ ຈັກແຕ່ນີ້ໄປຫາຄຳ ຍັງສູງຢູ່ໄດ໋ຕາເວັນພຸ້ນ ຍັງອີກຢູ່. <laughs> ໄປຊະ ໃຫ້ຊ່າງເພິ່ນເຮັດວຽກເຮັດງານເຮົາກໍໄດ້ເນາະ. ມື້ນີ້ກໍມາແຈ້ງຂ່າວດີເພີ່ມເຕີມເຂົ້າມາອີກ. ສຳລັບຄລິບນີ້ກໍຂອບຄຸນຂອບຄຸນໄປທາງຜູ້ໃຫຍ່ໃຈບຸນທຸກໆຄົນເນາະ ທີ່ສົມທົບເຂົ້າມາເຮັດເຮືອນເຮັດຊານນ້ອງເມນ້ອງໄມ້ ແລ້ວກໍຂອບຄຸນຂອບຄຸນໄປທາງ FC ທຸກຄົນທີ່ເບິ່ງຄລິບ ແລະບໍ່ຂ້າມໂຄສະນາ. ສຳລັບຄລິບນີ້ອຳລາພາຈາກໄປແລ້ວ ພໍ້ກັນໃນຄລິບໜ້າ. ສຳບາຍດີ.